อย่าแม่รู้นะถ้าแม่รู้โดนดุเลยโอเคครับของ เอ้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  ไปปอดยิ้ม ไล่โดนนั่น นั่นเอ้ย ว้าว ว้าว นั่นเฮ้ย
หืมได้ยินเสียงเด็กๆอยู่ตรงนี้เหรอ มาทำอะไรกันเนี่ย นู่นไงนู่นไงอยู่ริมบ่อเลยพี่ปลื้มน้องโปรดทำอะไรกันนะ พี่ปลื้มน้องโปรดหยุดเดี๋ยวนี้นะพากันมาเล่นริมบ่อได้ยังไง
เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่ตี ไป
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพี่ปลื้มน้องโปรด
ไปแอบที่บ่อโฟม
หยุดเดี๋ยวนี้นะน้องโปรดพี่ปลื้ม หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวแม่ตี
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเลยหยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดหยุดหยุดโอ้ยเด็กเร็วยังกับประหลอดตามไม่ทันเลย พักก่อนดีกว่า
เกือบโดนแม่จับแล้วแล้วเรา ฮัลโหล
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจอ
เฮ้ยเฮ้ยแอบตรงไหนดิเฮ้ยบ่อโฟมไปเร็วลงเลย น้องบอลเราอยู่หลับอยู่ในบ่อนี้แหละเฮ้ยไม่เจออะไรอ่ะไม่รู้ ไอ้หมดข้างขาที่ป้อม กิน มันขึ้นแล้ว มาแล้วค่ะ น้ำบอลนะจ้า เฮ้ยพี่เพิ่งก็เจอ บอลนะจ้านะนี่ มันหายแล้วขาหายไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ยน้องปอด ข้ามาเจอเลย อ้า ยาฮู ปวดเจอนี่พี่ก็เจอ เออปลาฉลามกินปู แล้วเปล่า
อยู่นี่เองอ่ะ
น้องปอดลงสระแม็กวินกัน เครื่องยนต์ขัดข้องเครื่องยนต์ขัดข้องน้องเบิร์ดใครจับสัตว์ได้เยอะที่สุดชนะเอาออกไปหนึ่งสองสาม เย้นะ รับอยู่ มาแล้ว ได้ไงอ่ะ ตายแล้วปื้มเอาหมดแล้วในสระเลย แล้ววันนี้ยกมา
จ้าเอ๋หนีมาอยู่บ่อน้ำกันเองอ่ะ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
ทุกคนหนีลงบ่อลูกโป่งน้ำเลยเย
ว้าวไม่รอดแล้ว
้ อ้าวทุกคนไม่รอดแล้วว่าบ่อเล็กนิดเดียว
อุ้ยบ่อน่ารักจังเลยมีลูกโป่งน้ำด้วย
แต่บ่อเล็กนิดเดียวเต็มไปด้วยลูกโป่งน้ำเลยทุกคน โอ้โหตอนนี้พี่ปื้มดำลงไปในลูกโป่งน้ำเลยเหรอ
มาขยมกัน Oh no! ชีฟ้า
เอาทำยังไงก็ได้ให้มันแตกทั้งหมดเลยนะ
โอ้สงสัยจะไม่หมดอ่ะเราย้ายไปบ่อใหญ่ได้ไหมเราเราขนย้ายลูกโป่งน้ำไปบ่อใหญ่กันแล้ว โยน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 ช่วยแม่โยนเลยโยนโยนโยน
เด็กเข้าไปเลยเดี๋ยวแม่โยนให้เด็กเข้าไปเลย
อ้าวเด็กๆไปโยนไปรับอยู่ข้างในก็ได้ <laughs> อ้าวโยนโยนโยน แม่โยนรัวๆเลยให้เด็กๆรับอยู่ในสระเลยช่วยกันยกหน่อย
เดี๋ยวแม่จับไปเอง
ทั้งสระเลย
อ่ะงั้นก็มาช่วยยก
ยกเทช่วยหน่อยใครช่วยยกเทหน่อยเร็ว หนึ่ง
พี่ปุ้มทางนู้นหนึ่ง
หนึ่งสองสามรวมพลังกันครับว้าย
น้องโปรดไหวไหม
หนึ่งสองสามว้าย ว้ายเทเทว้าย โอ้โหตอนนี้บ่อเต็มไปด้วยลูกโป่งน้ำสวยมากเลยทุกคน เราว่ายกับลูกโป่งน้ำเลย
ลูกโป่งน้ำ
เย้
คือฉีดน้ำใหญ่ ปืนฉีดน้ำ
นี่ดูน้องโปรดวิธีการเก็บลูกโป่งน้ำนะครับแบบเยอะๆน้องโปรดเอาเสื้อเป็นถุงเลยพี่ปื้มดูดิโอ้โหพี่ปื้มทำเหมือนกันพี่ปื้มทำเป็นเสื้อเกราะเลยเหรอ
อ่าน้องโปรดดูดิ น้องโปรดนับหรือเปล่าได้กี่อันแล้ว
เสื้อขาดแน่เลยเสื้อขาดแน่เลย
พอ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่จะทำสถิติให้เสื้อขาด
นี่โอ้โห นี่คือแพส่วนตัวของพี่ปื้มนะครับแพพักผ่อนในตอนเหนื่อยนะน้องโปรด เอาน้องโปรดนั่งด้วย จมเลยเหรอโอ้โหโอ้ยพี่ปื้มออกไม่ได้แล้วทุกคน โอ้โห ออกได้ไหมโอ้ออกไม่ได้แล้วออกไม่ได้แล้ว <laughs> น้ำเข้าน้ำเข้า น้ำเข้าแพส่วนตัว น้ำเข้าแพส่วนตัว เอาลูกโป่งน้ำใส่ไปเลยใส่ไปในน้องโปรดเลยพี่ปื้ม โอ้โหเป็นหลุมลงไปเลยอ่ะอ้าวนี่เป็นอ่างน้ำ Toy Story นี่นะ ใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
ปวดออกก่อน
ใช่ป่ะเอเลี่ยน Toy Story เหรอ
ใช่
โอ้ยบัตรละเอียนี่นะ หรือว่า Toy Story ชื่อเรื่องอะไรอ่ะเอเลี่ยนเหรอ
ใช่ดูดีๆ
อ๋อ ครอบครัวเอเลี่ยนนี่นั่นเอง
ให้นั่งดีกว่าว้าว
จมทั้งคู่เลยนั่งได้ทีละคนนะครับทุกคน โหดูในเสื้อพี่ปื้มนี่ครับตอนนี้ลูกโป่งน้ำเยอะมาก
เอาพี่ปื้มลุกขึ้นโชว์สิ
หนูอยากหนูอยากเอากล้ามมาบอกแล้ว
พี่ปื้มเป็นซิกแพคแล้วทุกคน
ไป
พี่ปื้มเป็นซิกแพคพี่ปื้มไหลออกแล้ว
โปรดิดูน้องโปรสิ
พี่ปื้มไหลออกแล้วพี่ปื้มไหลออกแล้ว พี่ปื้มจะโชว์ให้ดูแล้วครับทุกคนลุกขึ้นมาเล
แป๊บนึงขอรูปสุดท้ายก่อน
ย ขอลูกสุดท้ายนะโอ้ไหลออกหมดเลย <laughs> สี่ห้าลูกนี่
โอ้ยพี่ปื้มพอ
ปุ๊บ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  โอเคเดี๋ยวขอทุกคนเล่นน้ำต่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ